โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Skill Legends Royale นะ อ่ะ รอบนี้จะได้เล่นสายอะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ อยากเล่นเกมไวนะฮะ จริงๆ ไอ้กอบลินตัวเนี้ยผมยังมีสายที่อยากเล่นอวดเพื่อนๆอยู่นะ ผมจะเล่นสายวูนให้ดูนะไอ้เหี้ยเว้ย คือ คือมันมันสะใจเหมือนกันนะ กับการเล่นสายที่ตรงข้ามกับสายที่มันสมควรจะให้เล่นในสาย suggestion ของเกมพวกนี้นะ สะใจดีนะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ผมจะได้เล่นหรือเปล่านะ รอบนี้มี Healing กับ Dodge แล้วก็ Ulti เบื่อยังไอหมีขั้วโลกเหนือ ผมเบื่อมาแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ <laughs> เบื่อละนะ อืม อยากเล่นสาย Fury Rex Fury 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 โอเค มา ผมจะเล่นเจ้า Dryad นะ Dryad สาย Fury Release นะฮะ แล้วก็การที่จะเข้า Fury ให้มันไว มันจะต้องไปถ้าไม่โล่ก็เป็น Healing ใช่ไหม เดี๋ยวผมไป Healing ก็แล้วกันทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมจะไป Healing นะ แล้วก็เอา Goblin Path มาจะได้ Random รัวๆไปเลย เอาอย่างนี้ผมยังไม่ confirm ดีกว่าว่าจะเล่นสายไหนนะฮะ เดี๋ยวผมจะ random จนกว่าจะเจอ skill rare ก็แล้วกัน ถ้ามันขึ้นสายไหน เดี๋ยวผมไปสายนั้นนะฮะ เอาง่ายๆ ถ้า Goblin Path การ random เอ่อกี่ครั้งวะเนี่ย สามสิบ ครั้ง skill ไหนขึ้นทอขึ้นหนึ่งดาวก่อน เดี๋ยวผมไปสายนั้น เอออ่ะ มาอย่างนี้กันเลยมา เขาเรียกว่าเล่นสายแล้วแต่ Goblin Path Limit อ่า มา เพราะว่า Dryad มันก็ค่อนข้างที่จะโหดเล็กน้อยอยู่แล้วนะ แต่ว่าเจอ Pyromancer แบบนี้ผมว่าผมไส้แตกครับผม เพราะว่า Pyromancer ต้นเกมมันเก่งมากๆอยู่แล้วนะ อ่ะ เรียบร้อย แพ้แล้วครับผม แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ายังไงผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเล่นสายอะไร ปกติตัวที่สายที่มันเล่นโคตรเก่งโคตรง่าย แล้วก็โคตรดีก็คือ Spirit Marble นั่นเองนะ อ่า random ไปเลยนะ เดี๋ยวถ้าเกิดสายไหนมันขึ้นหนึ่งดาวก่อน เดี๋ยวผมจะไปสายนั้น อ่ะ ง่ายๆนะ สายที่ผมอยากเล่นเอาจริงๆนะ ก็คือ Fury Release แต่ว่าโอกาสที่มันจะขึ้นก่อนก็คือหนึ่งในแปด ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ได้มาสัก skill มันก็น่าจะยากอยู่นะ เจอคุณพี่ออมมี่ไนท์ครับผม ผมก็น่าจะพ่ายแพ้รัวๆ โอ้โห ไม่อยากแพ้ เพราะว่าเขามีเจ้า X Blade แต่ว่าเขามี Basic Heal ก็น่าจะไม่รอดนะ เพราะว่า Basic Heal ในช่วงต้นเกม ห้า รอบแรกมันเป็น skill ที่โกงมากๆเลยนะ มัน heal ตัวเองทุกๆประมาณ ศูนย์จุดแปด วินะ แล้วยังเป็นเลเวลสองด้วยเลเวลหนึ่งกูก็จะไม่รอดอยู่แล้วนะ อ่ะ โดน damage ไปห้า เรียบร้อย อิ่มจริงๆ ฮ่า random random โอเค ยาวๆไปเลยนะฮะ เอ่อ ตรงนี้ เจ็ดสิบห้า ตรงนี้ หกสิบ ไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้สายที่มันกำลังมาก็คือสาย Dodge อืมฮึ Dodge Healing Dodge Freeze Dodge Haste อืมฮึโอเค สายที่ผมอยากเล่น Fury ยังไม่มาสักอัน ไอสัตว์เอ้ย เจอคุณพี่เทวทูต มากับ God of Death มึงชนะไปเลยนะ ไอ้บ้าเอ้ย สาย ulti ว่ะ คุณพี่คนนี้เขาจะมาสาย ulti ว่ะ มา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 ไอ้นี่ได้ counter skill ไปทั้งหมด หก skill แล้วนะ ไอ้นี่ผมน่าจะแพ้นะ ไอ้นี่ถือว่าดวงดีแล้วล่ะ ที่เจอ God of Death ก่อน แปด รอบในรอบที่ไม่เกินรอบที่ ห้า เพราะว่า damage ของเขามันจะยังไม่เยอะมากนะฮะ Dryad ของผมแพ้ติดกันรัวๆแล้วว่ะอ๋อยาวๆไปนะ <laughs> ไป อืมโอเค สาย dodge dodge ผมว่ากูว่ากูได้เล่น dodge แน่ๆเลยนะฮะ น่าจะได้เล่น dodge แต่ว่ายังไม่ชัวร์นะ ถ้าเกิดมี skill หนึ่งขึ้นหนึ่งดาวเมื่อไหร่ ผมจะหยุด random ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ผมจะกด skill นั้น ทุกครั้งที่อยู่เจอ แล้วนอกนั้นผมจะกด random ทั้งหมดเลยนะ เพื่อที่จะหาตาเดินสาย dodge ที่ดีที่สุดนะ ก็ต้องเป็น dodge healing นี่แหละนะ เจอคุณพี่ลิชผมน่าจะชนะนะ เพราะว่าคุณพี่ลิช damage ของเขาน่าจะยังไม่เยอะ เขาน่าจะพยายามเล่นสาย ulti ครับผม แต่ถ้าเกิด ulti เขาติด cri ผมจบเลยอะโอกาสติด cri ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่าโอเคผมชนะนะ แม่งเอ้ยจะได้ save เลือดสักหนึ่งหน่วยนะ ขอบคุณนะ save เลือดแล้วหน่วยนึง โอ้โห โดนยำเละเลย อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ gen เลือดผมต้องการพอดีเลยนะ so good ต้องการพอดีเลยนะ ไอ้นี่มาประมาณครึ่งทางแล้วล่ะนะฮะ น่า น่าจะได้ dodge เพราะว่าเนี่ยมันโดดเลยนะฮะ แต่ว่าการ random มันไม่ มันไม่มีอะไรแน่นอนทั้งนั้นแหละทุกคน แต่ถ้าเกิดไป dodge ผมต้องเอา dodge boost ให้สุดนะฮะ อ่ะโอเค เนี่ยมาละเจ็ดละ มายัง มายัง ยังว่ะ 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 เอ่อ ยังว่ะ โอเค ยังยังยังผมอาจจะได้เล่นสายโล่นะฮะ ยังครับผม ยัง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 นะ ยังไม่ขึ้นหนึ่งดาวนะ ถ้าผมไปโล่นี่ผมจะไปพวก Shield Smash หนักๆนะฮะ ถ้าไป dodge ผมก็จะไป dodge boost หนักๆไปเลยนะฮะ อันนี้คือร่างร่างของไว้ในหัวก่อนนะฮะ เน้นหลบแล้วก็ไป generate ของ ไอ้นี่เน้น damage แล้วก็เน้นถึก อืมฮึอ่ะ ตอนนี้ dodge กับ dodge กับ shield อยู่ก้ำกึ่งนะฮะ ถามว่าสายไหนดีกว่า ถ้าเกิดจะต้องเลือกระหว่าง dodge กับ shield dodge ดีกว่านะ เรียบร้อยไส้แตก แล้วก็ dodge ของผมจะต้องได้อย่างต่ำๆเลเวล มา มายังอีเหี้ยมืออยากกดไม่เอาไม่เอา เออโอเค ตกลงผมต้องไป dodge นะทุกคน อ่ะฉะนั้นไป dodge กันเลยนะ อันนี้ healing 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 ไม่เอานะ ตรงนี้อ่า healing healing low healing low เอาไว้สักอันหนึ่งดีไหม healing ของผมมันมีแค่อันเดียว อ่า เอาได้ เอา เอาไว้ได้นะ เอาไว้ได้ แล้วก็เดี๋ยวจะไป dodge กับ healing ถ้า ถ้าผมมาสาย dodge ผมต้องไป dodge healing นะทุกคนนะ ต่อให้ หลายๆคนจะเล่นสาย ulti ผมก็จะต้องไป healing dodge อยู่ดีนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแก้ โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆ แล้วเดี๋ยวผมจะมาแก้เกมด้วยไอ้เจ้า เอ่อ healing ไอ้ทุย ขอโทษ ผมจะมาแก้เกมด้วย เอ่อ no action damage นะ ไม่ว่าจะเป็น Spirit Marble นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Shield Smash Therapy Ray พวกนี้นะฮะ พวก Healing Nova พวกนี้นะ Dodge Healing โอเค ไปครับผม อ่า Random ไป แล้วก็ Dodge Counter Dodge Counter เอาครับผม เอามา แล้วก็ Random อีกครั้งหนึ่ง อ่า ตรงนี้ไม่มีของที่ผมอยากได้ เอาเป็น Random อีกครั้งหนึ่ง โอเค good ผมจะไป Dodge เพื่อที่จะเอา Dodge Boost แล้วก็ Magic Dodge สองอันนี้นะฮะ อันนี้ก็อีกประมาณ หนึ่งร้อย อีกประมาณแค่ สี่ skill ก็หมดละ เจอคุณพี่แพะครับผม คุณพี่แพะแกเล่นสายของ Spirit นะฮะ ก็จะต้องทำ Spirit ตัวอ้วนๆขึ้นมานะ เพราะว่า talent ของเขาก็คือ Spirit จะโดน damage ลดลงนะฮะ ซึ่งก็จะได้เปรียบ จะได้เปรียบขึ้นเรื่อยๆนะ damage จะโดนลดลงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้า เท่านะฮะ ของเลเวลของ เอ่อ ฮีโร่พวกนี้ยิ่งฮีโร่เลเวลสูง สปิริตก็จะยิ่งโคตรถึกนะฮะ ตอนนี้ผมมี heal แล้ว ผมมีตังประมาณนึงแล้ว โอเค เอา random หนึ่งครั้ง แล้วก็เอาเป็นตรงนี้สปิริตอ้วนขึ้น ไอ้นี่จะได้เจนโล่ขึ้นมา เอาตัว อ้วนขึ้นนะฮะ แล้วก็ไอ้นี่ healing healing ก็ต้องเอานะ สปิริตตัวอ้วนขึ้น นี่กูจะได้ไปสายไอ้นั่นอีกแล้วเหรอวะเนี่ย อันนี้ healing healing ต้องเอานะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเป็น freezing dodge ตรงนี้นะ จะเล่นสายบอลเกนกิอีกแล้วไหมเนี่ย ยังไม่เคยเล่นเลยใช่ไหม พวก บอลเกนกิ วิอันนี้ยังไม่กดใช้นะ อันนี้เขาจะรอดูอะไรวะเนี่ย เอามาแล้วนี่ไง เขากดใช้ เอ่อ เคียวเซี่ยวจันนะฮะ เจ้าเคียวเซี่ยวจัน ซึ่งถามว่ามันโอเคไหม ผมบอกตรงๆเลยนะ มึงโง่มากเลยนะ ไม่โอเคนะ ถามว่าทำไมไม่โอเค รู้ไหมทุกคน เอ่อ period time มันนานเกินนะฮะ อ่า เจ้าเคียวเซี่ยวจันนึก ตอนแรกผมก็เคยกดไปแล้ว นึกว่าจะโหด เดี๋ยวคุณไปเจอคนอื่น คุณโดนยำเละแน่ คอยดูนะ เคียวเซี่ยวจันมัน เอ่อ delay สี่วิ ทุกคนมันนานเกินนะ Magic Dodge ตรงนี้ Random ฮะ ตรงนี้เป็น Healing Freeze เอามานะฮะ แล้วก็รอครับผม อ่า โอเค ตอนนี้ผมขึ้นสายตรงนี้แล้วนะฮะ skill rare ที่ผมต้องการสาย Healing ก็คือ ก็ ก็สมควรจะเป็น Therapy Ray นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ อย่างน้อย Therapy Ray มันก็ combo สองอันนี้ได้เรื่อยๆนะ คุณออมมิไนท์รอบนี้ยังไง คุณมาสาย heal ว่ะ ไหนมี damage หรือยังนะฮะ โอเค มี Healing Nova เป็น damage หลักๆ อ่า ผมน่าจะแพ้เขานะฮะ น่าจะนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมน่าจะสู้ไหวว่ะ เพราะว่า ulti ของผมจะแรงขึ้นเรื่อยๆ จากจำนวน เอ่อ สปิริตที่มีอยู่ณเวลานั้นนะ ตอนนี้ ulti ของผม หกเจ็ดร้อย โดยประมาณ พันสอง เรียบร้อย มึง เออ พันเจ็ดร้อย นะ ยิ่งสปิริตผมเยอะ damage ของผมยิ่งเพิ่มขึ้น อยู่สิ เจ้านี่จะได้ตังค์จากเลเวลที่อัพ ไม่เอานะฮะ อันนี้ได้เงิน สามสิบห้า จากสายนั้นๆ ไอ้นี่ลด damage เลือดผมยังเยอะอยู่เลยอ่ะ เอ่อ ผมจะไปสายอะไรเมื่อกี้ ลืมละ Healing กับ Dodge มา เอา Healing ก็ได้นะ Healing กับ Dodge Healing กับ Dodge ใช่ ผมต้องไปสายนี้ Random หนึ่งครั้ง แล้วก็ไป Healing ไป Healing แล้วก็เจ้านี่ Dodge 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 ก็ต้องการนะฮะ Haste Shield Smash โอเค รอครับผม เดี๋ยวผมจะไป Healing จนกว่าจะได้ Life Steal Damage กับ Therapy Ray Combo นะ เพราะว่าตอนนี้มันต้องการแต่ว่า Dead Beauty ผมก็ต้องการเหมือนกันนะ เจอคุณพี่ God of Death ผมน่าจะไม่รอดครับผม เขาเอาแต่ตังค์ทั้งนั้นเลยนะ อ่ะ มาดูกัน God of Death บอกตรงๆเลยว่าเสี่ยงนะ เพราะว่าเจ้าเทวทูตนี่กว่าจะเก่งนี่พักหนึ่งนะทุกคน คุณจะต้องมี ulti เยอะๆ เมื่อกี้ยังมีแค่สี่ดาบ ฉะนั้นไม่น่ากลัวเลยล่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะสู้ผมได้ไหมนะฮะ ถ้าเกิดผมยังมีสปิริตออกมาเรื่อยๆ มี Shield Smash ออกมาเรื่อยๆ แบบนี้ เขาแพ้แน่ คอยดูนะฮะ อ่ะโอเค เรียบร้อย ผมว่าผมสู้ได้ว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยนิดเดียวนะ นิดเดียวนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันรอบหน้านะ Dead Beauty แล้วก็ไป Healing Life Steal Damage นะฮะ อันนี้ตัวอ้วนขึ้น อ้วนขึ้นก็ดีเอามาเลยนะฮะ เพราะว่าผมจะไป combo กับ Dead Beauty อีกรอบหนึ่งนะ อันนี้ Healing Dodge จัดมา อ่า อ่า Shield Smash กับ Dodge เดี๋ยวผมจะขึ้น Dodge ให้เป็น สาม ดาวก่อนนะฮะ เพราะว่าค่า Dodge ของผมต่ำมากเลย Dodge Boost ได้มาแค่อันเดียว ไอ้บ้าเอ้ย Shield Smash Shield Smash เอาไว้อันเดียวก็พอแล้วนะ เพราะว่า Damage ที่ผมต้องการจริงๆ ผมไม่ได้ต้องการมาจากเอ่อ Shield Smash Damage เพราะว่ามันค่า cri มันต่ำนะฮะ โอกาสจะติด cri มันก็น้อย ฉะนั้นไปหวัง Damage กับมันไม่ค่อย work เท่าไหร่อยู่แล้วนะฮะ โอกาสติด cri ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ติดด้วย เออ ดีมา ไม่เป็นไร ผมสู้ได้นะ เพราะว่าผมมี no action damage เยอะแยะเลย อ่ะ เออ ยังไง ยังไงคุณพี่ลิช ผมชนะ ยังไงผมก็ชนะนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอา Dead Beauty นะทุกคนเอามาสู้กับพวกคุณนะ ผมจะเอาเจ้า Dead Beauty มาสู้กับพวกคุณ Healing Healing รัวๆ แล้วก็ไปเพิ่มเลือดให้กับเจ้า เอ่อ ไปเพิ่มเลือดให้กับเจ้าตัว Spirit นะฮะ โอ้โห ยังได้ ยังได้โล่อีกนิดนึงอ่ะ เอามา เจนโล่มานะฮะ Healing มา ตรงนี้ random หนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอา Healing อันนึง แล้วเดี๋ยว ผมจะเอา Healing Array มาไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันจะได้เป็นอีกหนึ่ง Damage Combo กับ Life Steal Damage ตรงนี้นะฮะ ต่อไปผมจะหยุดสายหลบแล้วนะทุกคน หลบพอแล้วนะฮะ ผมจะไป Healing กับ Spirit เป็นหลักนะฮะ เพราะว่าผมจะเอา One Punch Damage จาก Spirit Marble เอ้ย Spirit Dead Beauty นะเนี่ยผมจะเอาพวกบอลเกนกิ เออ อย่างเงี้ย ค่อยๆยิง ค่อยๆยิงไปนะ แต่บอกแต่ผมจะต้องทำตัว Spirit ให้มันอ้วนกว่านี้นะ มา เราไปเวนั้นกันนะ Healing เป็นหลัก แล้วก็เอาเลือด Spirit มาเป็นรองนะฮะ Random หนึ่งครั้ง แล้วก็เอา Healing Spirit เอ่อ Random ฮะ ทุกๆครั้งที่โดนโจมตีจะมีโอกาสแปะ Frost ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี่มันจะทำให้ผม เอ่อ ยืนได้นานขึ้น แต่ผมยังไม่เอา ยังไม่เอานะ ตอนนี้ยังไม่เอา ตรงนี้รอครับผม จริงๆเมื่อกี้ดีนะ ไอ้ Freeze Shell มันจะมา combo กับการที่ผมจะมีเวลา delay ในการหลบแล้วก็ในการ heal แต่ผมจะไม่เอานะฮะ เดี๋ยวง่ายเกินนะ คุณพี่แพะคนนี้มากับเจ้า Twin Spirit โอเค แต่ว่าตัวเล็กมากเลยนะฮะ แล้วก็เจ้าตาช่างตรงนี้คุณยังไม่ได้ใช้เลยว่า ดูจากของผมน่าจะชนะนะ เพราะว่าผมไม่รู้สึกว่าเขามี damage เลยทุกคน แล้วก็เขาเอาสปิริตของผมไม่ลงนะฮะ การที่เขาเอาสปิริตของผมไม่ลง อ๋อ นี่ไง healing สู้ อ๋อ เข้าใจแล้ว เขาจะ heal สู้ การที่เขาเอาสปิริตผมไม่ลงนั่นก็หมายถึงว่า เออเอาเฮ้ย เอาลงเว้ย แม่งเฮ้ย เน้นถึก เน้น heal Dead Beauty level เท่าไหร่หนึ่งโอเค มีคอกาสีทองด้วยว่ะ random ไปนะฮะ แล้วก็เอาเป็นสปิริตแปะ Frost อันนึง random อีกครั้งหนึ่ง Freeze Shell ยังไม่เอานะเอ่อ Healing Nova แล้วก็ไป Healing อีกอันนึงเอ่อ Spirit Marble จริงๆต้องเอาไว้นะฮะเอ่อเอา Spirit Marble แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Dead Berry โอเค อันนี้เพิ่มเลือด Spirit เอามาไว้ก่อนนะฮะ เจอคุณพี่ Pyromancer Spirit ของผมตอนนี้เลือดประมาณพันเดียวนะ น้อยมาก อ่ะมีทั้งเคียวเซียวจัน แต่ผมไม่กลัวนะ เพราะว่าผมบอกแล้วนะว่า เอ่อ cooldown ของมันคือประมาณสี่วิมันอ่อนเกินนะฮะ โอ้ มีการจะเก็บเงิน สองร้อยยี่สิบ ตรงนี้ด้วย ไม่กลัวเลยนะจริงๆ ถามว่าทำไมผมดูถูกเจ้าเคียวเซียวจัน เคยลองมาสองรอบแล้วฮะ ได้เจ้า เอ่อ Legendary Relic นะ แล้วผมกดเลย โอ้ ได้แล้วรอบนี้ Endless Thunder ไม่มีเอาเคียวเซียวจันมา Holy Damage เลยนะเว้ย ครับ ตายห่าเลยครับ <laughs> ไม่ออกเลยไอ้ห่าเลย แล้วนี่ผมมี Freeze Damage มาจากไหนวะเนี่ย โอ้ ผม random เจอ โอเค ดวงดีนะ ตังเหลืออยู่ ห้าร้อยหกสิบ อืม นี่นี่ ถ้าเกิดเพื่อนๆมากับเคียวเซียวจัน เพื่อนๆจะต้องมี period periodic loop ตรงนี้นะ มันจะทำให้ skill ที่เวลาร่ายเวทนานที่สุด ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะทำให้ skill ที่ต้องใช้เวลาในการร่ายอ่ะ มีโอกาสออกทันทีเลยตอนที่ได้ haste ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วมันจะวน loop เจ้าเคียวเซี่ยวจันรัวๆเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่มี ไม่มีมึงอย่าเล่นเลยฮะ ไม่มี ไม่มีอย่าเอา Legendary Relic ไปกดไอ้ ไอ้นั่นเลยนะ ถือว่าผมได้เตือนไว้แล้วละกันนะ ผมโดนมาแล้วไงนะ คุณพี่ออมมี่ไนท์คนนี้ damage แปด ไม่อยากแพ้เลยครับผม <laughs> คือแพ้คนอื่นก็ได้นะ แพ้คนอื่นกูกูแพ้ได้สองรอบนะ แต่ถ้าเกิดแพ้มึงแพ้รอบนึงเลือดหายไปแปด ไม่อยากโดนครับผม อ่ะ ยังไง โอเค กูดเรียบร้อย bye bye จ้า นี่เขาก็แพ้ด้านล่างด้วย Frost Mage นะฮะ Random หนึ่งครั้ง แล้วก็ Healing Nova นะ อ่า ตรงนี้ถ้าเกิด Spirit แตกจะได้ค่า Haste อืม ผมไม่ต้องการเลยอ่ะ อืม เอา Shield Control นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาถึกขึ้น หรือว่าเอาโล่ป้องกันดี เอา Pre Battle Shield โอเค Perfect Rebound เอาครับผมต้องใช้นะ อย่างน้อยๆโอกาสหลบของผมก็ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะ ก็คือหนึ่งในเกือบเกือบหนึ่งในสาม นะ แล้วทุกๆครั้งที่หลบไปแล้วสวนเป็น Perfect Rebound มันจะมีโอกาส ที่จะทำ Damage เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะฮะ โอเค ค่า Dodge ของผมประมาณ สามสิบห้า ทุกคนหลบ เอ่อ ไม่ใช่หลบ หวังพึ่งได้นะ อ่ะ Dead Beauty ยิงไป สองร้อยสามสิบ Damage ไอ้เหี้ยมโคตรเบานะ รอบนี้ผมจะแก้เกมแล้วนะ คุณพี่ ยังไง คุณน่ะต้องแพ้ เออ เรียบร้อย God of Death แตกไปซะ ไอ้หนู อ่า Fury Release ถามว่าดีไหม เจ้านี่จะเข้าไว เจ้านี่จะมีหลบ ไอ้นี่ no action basic rage เอาครับผมดีนะฮะ ไอ้นี่ถ้าเกิดหลบได้จะได้ haste อืม ตอนนี้เหลือกันเจ็ด ผมไม่เก็บตังค์แล้วนะทุกคนนะ เอ่อ เจนโลนะฮะ Ultimate Stun เอ่อ เอามา Freeze Random นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะต้องเอา Freeze Shell แล้วล่ะนะฮะ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มที่จะจะต้องมี Damage แล้วผมจะไม่เก็บเงินแล้วทุกคน มา เออเจอคุณพี่ เอ่อ Pyromancer นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยรอบนี้เขาเขาเขา cooldown ไวทุกคน เขา cooldown ไวแล้วอ่ะ เขา cooldown ไวแล้วอ่ะ เออ ถ้าถ้าเกิด cooldown ไวอย่างเงี้ย มันหวังได้บ้างนะ Freeze Shell ครับผม ไอ้นี่ทุกครั้งที่หลบได้จะมีการ healing คุณดูค่าหลบผมสิ นะ คุณดูค่าหลบผม ผมไม่เอานะฮะ เอา healing มา เอ่อ random หนึ่งครั้งนะฮะ เอาแล้วว่ะ มันอยากจะให้เอาอ่ะ มันอยากจะให้เอาอ่ะ มันต้องเอาแล้วล่ะนะ ต้องเอานะฮะ แล้วก็เอาเป็น คอกาดมาเพิ่มอีกอันนึง แล้วก็ random ครั้งหนึ่งนะฮะ โอเค การแปะ freeze โอเค ไอ้นี่เจนโล เดี๋ยวเอาเจนโลแล้วกันนะฮะ เจอ Frost Mage มากับเจ้า Frost Nova แล้วก็ Freeze Damage ชุดใหญ่ โอเค น่ากลัวมากๆนะฮะ โอกาสที่ผมจะแพ้สูงมาก แต่ผมก็มีโอกาสชนะเหมือนกัน มา ไม่ทันเว้ย ยังไม่ทัน Frost เอ่อ Freeze Damage ของเขาอยู่ที่ดอกละประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ โอ้โห โคตรแรง Basic Shield นะฮะ Energy Cost อ่ะ แล้วก็เอาเป็น Healing Freeze Healing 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 Freeze นะฮะ อันนี้ Dodge Freeze ไม่เอานะฮะ Random หนึ่งครั้ง Dodge Boost เพิ่งจะมาเลเวลสองไอสัตว์เอ้ย เพิ่งจะมา อ่า ตรงนี้ random หนึ่งครั้งนะ โอเค เลือดเหลือ ห้า ผมเจอคุณพี่แพะ ผมมีโอกาสชนะนะฮะ อ่ะ มาดูกันรอบนี้ยังไง แต่ว่าเมื่อกี้ผมแพ้รัวๆเลยใช่ไหม Spirit Marble Level Max โอ้โห แม่งเอ้ย ค่าหลบหลีกของผม สามสิบ อืม อ่ะ มาดูกันว่าผมจะสู้ได้ไหมนะฮะ แต่ว่าคุณพี่ Frost Mage แกถล่มคุณแพะไปเรียบร้อยแล้วทุกคน อ่ะ มาดูกันพ่อหนุ่ม ผมว่าผมสู้ได้ เพราะว่าผมก็จะหลบรัวๆเหมือนกันนะฮะ อ่ะ ฝั่งนู้นเรียบร้อย เดี๋ยวคอกาดเขาจะออกมายังไง เขาจะเติมเลือดขึ้นมาอีกชุดหนึ่งแบบนี้ มา เออ เป็นไง perfect rebound สี่พันสองร้อย ครับผม น่าจะ rebound ไอ น่าจะ rebound ไอ้นั่นไป น่าจะ rebound Spirit Marble ไปนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอ๋อไม่ต้องเติมเลือดแล้วนะ เพราะว่า Damage แปด ผมน่าจะไม่รอดอยู่แล้วนะ Random ไป เอ่อ Life Steal Damage Random อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ Dodge Boost อีก สาม หน่วยจัดมาพ่อหนุ่ม ได้ตังมา หกร้อย ก็ถือว่าคุ้มแล้วล่ะนะฮะ ต่อไปเจอ Frost Mage ผมอาจจะสู้ได้นะฮะ แค่อาจจะแล้วล่ะนะฮะ Frost Nova Damage พวก Magic Dodge ก็น้อยด้วย อืม ผมน่าจะรอดยาก อ่ะ เอาไปเลย สวนไป ยังไง ไม่ทันเรียบร้อย ไส้แตก โอเค โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้เจ้า Dryad Dryad สาย Goblin Parts Choose ก็ลากันไปก่อนนะ ตกลงมันจะได้เล่นสาย Dodge ทุกคน แต่ว่ามันเป็น Dodge ที่อ่อนมากๆเลย เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะเอา Dodge Boost แต่แรก Dodge Boost ผ่านตาผมไปประมาณอย่างน้อยๆสามครั้งแล้ว นั่นหมายถึงผมสามารถทำ Perfect เอ่อ Dodge สีทองได้นะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนนั้นมันยังไม่ผ่านเงื่อนไขในการทำหนึ่งดาวนั่นเองผมก็เลยไม่เอาเนาะ โอเค ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายครับผมเจอกันวู้ฮู้นะ